สวัสดีค่ะทุกคน หยุดยาวที่จะถึงนี้นะคะ เรามี plan ที่จะมีทริปกัน แต่ยังหาที่พักไม่ได้เลยค่ะ โชคดีนะคะ เราพบว่ามีงานไทยเที่ยวไทยปี สองห้าหกเจ็ด นี้จัดขึ้นในช่วงนี้พอดี ก็เลยขอออกมาตามหาหน่อยค่ะว่ามีที่พักที่ไหนน่าสนใจบ้าง ปรากฏว่าที่งานนะคะ มีคนมาออกงานกว่า แปดร้อย บูธเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แผนที่ใหญ่มากๆ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ที่พักจากงานนี้ไหม คนเยอะมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ เราเจอเป้าหมายแล้วค่ะ เรามีแผนจะไปทริปที่ phuket กันนะคะ ปรากฏว่ามีร้านเยอะมากๆ
ทัวร์
อ่าเฉพาะในงานไหมคะหรือว่าถ้าสนใจก็ติดต่อไปได้
โอ้ สนใจติดต่อได้เลยค่ะแต่ว่าโปรโมชั่นมันจะมีแค่สี่เกาะตรงนี้แต่ว่า
อ๋อ
แอปพลิเคชันก็จะมีเกาะอื่นด้วย
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อเรา package รวมสามวันสองคืนนะคะมี
อ๋อ
one day trip phuket มีที่พักพร้อมอาหารเช้ามีรถรับส่งสนามบิน
เขาจัดทริปไปเลย
มีดินเนอร์ให้ แล้วมีสตาร์บัคก็คือจ่ายแค่ค่าตั๋วเครื่องบินลงไปค่ะ
อ่า อ๋อ
ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เราเรา
เกรดเป็นห้องแบบ
คนที่อยู่ในทริปมีกี่คนอะคะ
สองคน อันนี้ราคาคิดต่อหัวอยู่แล้ว
อ๋อก็คือมีแค่เรา
สองคน อ๋อ ถ้าถ้าในทริปอะเป็นจอย
อ๋อหมายถึงในที่มีหลายคน
เออใช่ในจอยใช่
จอย จอยจอย
เออพี่ว่าสองคนเหรอโอเคขอบคุณค่ะ
จอยทริป เป็นจอย
นี่อะไร
Human เลย มันเป็นกิจกรรม
อืม
ผจญภัย adventure
นี่มีเรือใบ
คือเดจะเป็นราคานี้จะเป็นต่อท่านนะคะ
อ่า คืออันนี้อะค่ะอ่า
ราคานี้จะ include เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะบนเกาะบานาน่าบีชค่ะ แล้วก็จะมีเป็น activity ให้เล่นด้วยก็คือเริ่มตั้ง เริ่มเที่ยวตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
อ่า
ก็จะไปบานาน่าบีชเกาะราชาใหญ่แล้วก็ ดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ
แล้วแล้วในทริปนี่มีกี่คนอะคะ
ในทริปอะค่ะเราจะรับแปดสิบแปดสิบท่าน
แปดสิบคน
ใช่ค่ะ
แปดถึงสิบหรือแปดสิบคน
แปดสิบคนนี้ก็คือ
อ๋อเหรอ
max ค่ะแต่แล้วแต่ว่าวันนั้นลูกค้าค่ะจะจะจองทริปมาเท่าไหร่
<laughs> มันรับได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อแล้วโดยโดยปกติมันมีกี่คนในทริปอะคะ
คือ max ที่แปดสิบท่านแต่แล้วแต่แล้วแต่วันว่าลูกค้าจะจองมากี่ท่าน
อ๋อ อ๋อแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็มากันสองคนห้าคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะบางทีก็ที่เยอะสุดก็หกท่านแบบนี้ที่มาด้วยกัน
ไม่อันนี้มันเป็นจอยทริปไงมันก็ไม่ใช่แบบเราไปจอยกับคนที่เขาก็มาเล็กๆเหมือนกัน
ใช่ใช่ ต้อง
อ่าเรือมันใหญ่ใหญ่เหรอ
เรือมันใหญ่ค่ะ แล้วก็มีสองชั้นที่จุได้หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ๋อเรือมันใหญ่โอเคแล้วไปขึ้นขึ้นที่ไหนนะคะ
ขึ้นที่ท่าเรืออ่าวฉลองค่ะ
อ๋อโอเค
จังหวัด phuket ค่ะ
ในในนี้คือโปรโมชั่นสองพันสองต่อคนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคถ้าถ้าสนใจต้องยังไงได้บ้างอะคะ
สามารถจองที่นี่ได้เลยค่ะ
แล้ว add ไลน์มาคุยทีหลังได้ปะ
ไลน์ก็คุยได้ค่ะ ราคานี้สามารถจองได้วันที่วันนี้จนถึงวันที่ห้า
โอเค
ตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้า
ในเฉพาะในงานหรือว่าต้อง
ไลน์มาคุยกันได้แค่
ไลน์ก็ได้
ในไลน์ก็ได้
ในในเวลานี้เท่านั้น
ใช่ค่ะหน้าเพจก็ได้นะคะไปชื่อ
โอ
โอเค
ล็อกเก็ตร้อย phuket
เค ขอบคุณนะคะ
เออ
อันนี้จะเป็น
ใน
เปอร์เซ็นต์อีกทีจันทร์ถึงศุกร์ส่วนราคาที่เป็น เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ตรงทัวร์ที่เป็นราคา
weekday จันทร์ถึงศุกร์คือลดเพิ่มเออ
ค่ะ weekday ใช่ ใช่ อันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์ที่ราคาอ่าปกติโปรโมชั่นปกติ
เอยอยากถึงไปไกลมองไม่เห็น
แต่ว่าถ้าเอ่อจันทร์ถึงศุกร์เรา top up อีกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ
ราคานี้ก็คือรวมส่วนน้ำแล้วก็ breakfast แล้ว
อ่า
ต่อคืน
เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุด
ต้องจองในงานไหมคะหรือว่า add ไลน์มาคุย
จองในงานค่ะ
ได้ไหม
เอ่อได้ค่ะเอ่อถ้าสมมติลูกค้าสนใจนะคะ add ไลน์ add ไลน์เอ่อบอกที่ทาง property ก็ได้ว่าขอเอ่อจองไทยเที่ยวไทย
อ่า
ว่าถึงวันที่สามนะคะ
อ่า
ที่สาม อันนี้เอ่อเป็นทริปพีพีกับซิมิลันค่ะ อันนี้ราคาต่อคนนะคะ
อ่า
ซึ่งต่อคนนี้ก็คือสองคืนสามวัน
สองคืนสามวัน
ใช่ราคานี้แล้ว
คุ้ม
ใช่ค่ะ ก็คือตาม
ได้อะไรมั่งคะได้ห้อง
ตาม ก็คือได้ห้องแล้วก็ส่วนน้ำอาหารเช้า
เหรอได้ อืม
รวมอาหารเช้าแล้ว แล้วก็ one day trip พีพีรู้สึกเป็น phuket ค่ะ
ก็เป็นแพ็กเกจที่พาไปเหมือนกับลูกค้าไม่ต้องไปซื้อกับบัตรแล้วอันดามันนะครับเอาคอร์สของเขาอ่ะมาให้เลย
อ่า อืมอืม
ลูกค้าแค่เลือกที่นี่แล้วถึงเวลาปุ๊บลูกค้าจองปุ๊บลูกค้าก็ไม่ต้องคุยกับอันดามัน
จะมีคนมารับ
ใช่ครับมันก็จะจบเสร็จสรรพที่เรา
อ๋อ
ก็ไปก็เหมือนไปจอยกับเขา
ใช่ถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ยลูกค้าก็ต้องไปซื้อโปรแกรมกับรถอันดามันอีกทีนึงแต่เราเอาคอร์สของเขาอ่ะมารวม
ก็คือได้ห้องสองคืนแต่ว่ามี one day trip หนึ่งวันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ครับเพราะว่าลูกค้าจะต้องออกไปทัวร์
one day trip หนึ่งวัน
เออวันหนึ่งวันสวัสดีหนึ่งวันแล้วก็ไป
เยก็คือวัน
ใช่
เที่ยวของเราเออ
ใช่ครับลูกค้าจะออกไปทัวร์
โอเค
เพราะเวลาที่ลูกค้าจะออกไปทัวร์ครับมันจะต้องแต่เช้าดังนั้นอ่ะ
อันนี้ถูก
flight ลูกค้าอาจจะต้องปรับหนึ่งวันแล้ววันรุ่งขึ้นถึงจะออกไปทัวร์ได้
ต่อคนอ่ะ อืม
รางวัลนี้แถมน้องไวๆให้ด้วยนะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ อันนี้โปรโมชั่นต่อคืนใช่ไหมคะโอเค
สองสองห้างต่อหนึ่งห้อง
ถึงสามมีนา
มินิบาร์ด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
phuket ใช่ไหมจะ phuket จะมีเออจะมีโซนโซนโซนป่าตองโซนกะลนแล้วก็โซนกะตะค่ะแล้วก็จะมีที่สนามบิน
อ่า
อ๋อ
ใช่แล้วก็จะมีที่เอออ่าวนางที่เมืองตรัง
อ่าถ้าถ้าสนใจคือ add ไลน์อันนี้ไปได้แล้วราคาพิเศษในนี้ไหมคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะราคาเดียวกันเลยค่ะทั้งในไลน์ทั้งในอืม
อ๋อ โอเค
ได้
ได้
ขอบคุณนะคะ
ชูก้ามารีนา
ค่ะ
อันไหนนะคะเดือนมีนา
ค่ะ ใช้ได้จนถึงเดือนตุลาปีหน้าเลยครับลูกค้ายกเว้นแค่ช่วงสงกรานต์กับปีใหม่
อ๋อ หนึ่งคืนสองคืนคือห้าพันสี่หรือสองพันเจ็ดอันนี้มีรวมอาหารเช้าไหมคะ
รวมอาหารเช้าเรียบร้อยครับอันนี้ราคานี้รวมอาหารเช้าอย่างเดียวไม่มีไม่รวมอาหารเช้า
อันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหม
อันนี้ Hotel ไทยโรงแรมติดกันครับอันนี้ Photo Hotel ครับลูกค้า
อ๋อ เราต้องอันนี้
อ่ะอันนู้นดีกว่า
อันไหนติดทะเลอะคะ
มันติดทะเลทั้งสองอันเลย
อ๋อ
ลูกค้าจองตั้งแต่ Day Service เป็นต้นไปอะครับลูกค้าจะได้เครดิต resort ตาม room type เป็นรายวันครับสมมติว่าลูกค้าจอง
อืม
Day Service สามคืนลูกค้าจะได้เครดิต resort สามพันซึ่งเครดิต resort สามารถใช้กับอาหารในโรงแรมสปาแล้วก็กิจกรรมต่างๆในโรงแรมได้
อืม
อืม
เป็นโปรโมชั่นเลยไม่แน่ใจว่าลูกค้าเคยไป como พอยาโมหรือเปล่า
คือไอ้คนโง่อะไรพัทยาเหรอ
como พอยยามุคือที่ไหนกันไม่รู้ phuket
จะอยู่ที่ phuket แหลมย่ามุงครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแผนที่ของตัว phuket
บีช resort
มีโปรอะไรไหมคะ
ตัวนี้ถ้าเป็นตัวพูลวิลล่าอันนี้จะมีโปรสองคืนค่ะตัวนี้พักพูลวิลล่าสองคืนมี floating breakfast ฟรีหนึ่งครั้งนวดไทยฟรีหนึ่งครั้งสองท่านค่ะแล้วก็รถรับส่ง
นวดไทยรับส่งอ๋อเออดีนะ
ส่งให้
ต้องจองเฉพาะในงานใช่ไหมคะหมื่นพูลวิลล่าหมื่นสี่คือกี่วันนะคะหนึ่ง
ใช่ สองวันแล้วค่ะ
สองวันสองคนแล้วหมื่น
วันสองคนแล้วก็รวม
อ๋อก็ถูก
package ด้านล่าง
วีรันด้าหัวหินเนี่ย
เตรียมด้วยนะคะ package สามพันสอง
อ๋อใช่ใช่มันก็
ค่ะอยู่ในโซนของกำมะลาค่ะหาดกำมะลาห่างป่าตองประมาณ ยี่สิบ นาที
อืม
อยากไปเช่นกัน
สนใจไหม
สนใจไหม
สนใจถ้าสนใจก็คือ add add ไลน์อันนี้มาคุยเนาะ
สามารถ add ไลน์ได้ค่ะ แล้วก็ทักว่าออมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวออมเขียนชื่อเอาไว้ให้ตรงนี้จะได้ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้เผื่อจะ
ได้
อ๋อ
แบบอยากได้รูปห้องพักเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ก็ในงานมันมีโปรอะไรพิเศษไหมครับ
อ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าจองเป็นที่งานเราจะอัปเกรดห้องให้ฟรีค่ะ อย่างที่ phuket
อ๋อ
โดยปกติเราจะ offer เป็นตัวห้อง Garden View แต่ถ้าจองและซื้อในงานเราจะอัปเกรดเป็นตัว Ocean View ให้
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับห้องว่างนะคะณวันที่เดินทางไม่ต้องจ่ายเพิ่ม แต่ถ้าเป็นของที่ปราณบุรีเราจะให้เป็นตัว Sea View Studio ใช่ไหมคะ ถ้าซื้อในงานก็อัปเกรดเป็น Pool Villa
หมายถึงว่าอ่ะพอดีจะไป phuket อะค่ะเออใช
พอจะไป phuket
่
ก็จะเป็นตัว Ocean View
Ocean View ก็คือในราคาที่ถูกกว่าปกติ
ก็คือราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ก้าสิบเก้า บาท
อ๋อ แต่ได้ ocean view อ๋อ
ได้ Ocean View ใช่ค่ะ เป็นราคาสำหรับ สอง คืนสำหรับ สอง ท่าน แต่ว่า package ตรงนี้จะมีเงื่อนไขในการจองนะคะ
อืม
คุณผู้หญิงเคยเคยเป็นสมาชิกคลับวินแดมหรือว่าเคยใช้บริการไหมไม่เคยนะคะ ตรงนี้จะต้องสามารถสละเวลาให้กับทางเราได้ด้วยอะค่ะ ในวันที่สองของการเข้าพักประมาณ เก้าสิบ นาที เป็นการ เข้าร่วมฟังการแนะนำคลับ
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ vacation ค่ะ ใช่
ก็คือเข้าฟังแต่ว่าจะยังไงต่อก็
จะซื้อหรือไม่ซื้อ package อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่หาเวลาได้ส่วนหนึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ต้องเป็นลูกค้าที่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของอายุด้วย อายุก็จะอยู่ในยี่สิบหก ปี ไม่เกิน หกสิบห้า ปี ถ้าถ้าท่านใดท่านหนึ่งที่รับสิทธิ์ ตรงนี้จะมีค่อนข้างรายละเอียดนิดนึง
โอเค
ถ้าสอบถามเพิ่มเติมสามารถส่งให้ได้นะคะ
อ๋อโอเค ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ในฮานไหมรับปะรับปะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ เป็นโรงแรมเดอะในหาด phuket นะคะ อยู่ติดหาดในหาดเลยค่ะ
วันนี้สวยนะ
วิวแบบนี้เลยค่ะ
อ่า โอ้ราคาแรงจัง ขอบคุณค่ะ เออ เห็นไหม
ถ้าใช้เดินทางช่วงที่เป็น peak period นะคะเพิ่มวันละห้าร้อยบาท
อ่า
อ่าวันที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งพฤษภาคืนสองพฤษภา ชุดนี้ครับ
ราคาเนี่ยเหรอคะห้าร้อยห้าสิบเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ครับผม
ทำแล้วบวกอะไรเพิ่มอีกไหมคะเสาร์อาทิตย์
อ่าถ้า เสาร์อาทิตย์สองศุกร์เสาร์อาทิตย์สองร้อยบาทต่อวันครับผมราคานี้รวม่ประกันชั้นหนึ่ง
เอ อ
no deduct ให้เรียบร้อยครับ
ชั่วโมงชนชั่วโมงป่ะหรือว่ามีเวลาชนนะคะ
อ่าหนึ่งชั่วโมงเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาชนก็คือชั่วโมงชนชั่วโมง
อ่าโอเค ถ้าสนใจ add ไลน์หรืออะไรได้ไหมคะหรือว่าต้องจองตรงนี้เท่านั้น
ถ้าสนใจแล้วถ้าสนใจอ่ะก็คือเดี๋ยวกลับมาที่บูธก็ได้ครับผมเดี๋ยวทางเราช่วยเรื่องประสานงานเรื่องเรื่องจองจองรถดูรถให้ครับผม
อ๋อ
เช็คให้ก่อน
ก็เจ็ดร้อยห้าสิบก็ถูกแล้ว
ระหว่างนี้ add ไลน์สาขานี้ไปก่อนก็ได้นะครับ
เออเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถูกนะ
เป็นวันที่
งงอะ งง
ก็บริเวณด้านหน้านะคะ ตรงนี้พอเราช้อปปิ้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะออกมาแลกของพรีเมียมจากบัตรเครดิตที่เราได้ใช้จ่ายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกรุงศรี เอส ซี บี ยู โอ บี Card X อะไรเนี่ยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะ สำหรับงานไทยเที่ยวไทยนะคะ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนา คือวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ไปไม่ทันเนี่ย ก็คือให้เข้าไปที่ Facebook นะคะ ทุกคนตอนนี้ของไทยเที่ยวไทยเนี่ย เขาจะมีรวมโบชัวร์ของบูธที่มาออกงานเนี่ย ประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่าบูธเลยนะคะ ไม่ใช่ เขามาออกงาน แปดร้อย กว่าบูธทุกคน แต่ว่าเขาเอาโบชัวร์ประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่าแผ่นเนี่ย ใส่ไว้ในนี้ อ่าเสร็จปุ๊บ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่ไหนนะคะ เราแนะนำว่าให้ลองทักไลน์ไปถามดูเออแล้วก็บอกว่าขอโปรไทยเที่ยวไทยเนี่ย เท่าที่ถามมาสำหรับทุกๆโรงแรมทุกๆกิจกรรมที่มาเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเราบอกแบบนี้ค่ะ เขาก็จะให้โปรโมชั่นราคาพิเศษ ซึ่งจะให้โปรโมชั่นเนี้ยแค่ถึงภายในวันที่สามก็คือห้าทุ่มห้าสิบเก้านี้เท่านั้นเนาะ ลองดูนะคะทุกคนเผื่อแบบไม่สะดวกไปกัน สำหรับเราแล้วเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันก็ถูกกว่านะคะ ในบางโรงแรม บางโรงแรมเนี่ยในออนไลน์ก็ถ้าเราใช้โปรใช้โค้ดใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันพอๆกันเนาะ เออแต่ถ้าบางโรงแรมเนี่ยค่ะ เช่นโรงแรมที่มันแพงๆอย่างที่ได้รีวิวไปเนี่ย como เนาะ มันก็ถูกกว่าแบบเยอะมากๆ เอาล่ะทุกคนก็ลองเปรียบเทียบราคากันดูนะคะ อ่านอกจากนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยเอ่อสนใจนะคะ อาจจะลองแอดไลน์นี้ไปก็ได้นะคะ ชื่อว่าเอ่อไทยเที่ยวไทยนะคะ แอดไทยเที่ยวไทย ในนี้ก็จะมีแบบลิงก์ไป Facebook ลิงก์เอ่อร้านแล้วก็บูธต่างๆที่มาออกนะคะ แล้วก็พวกแผนที่อะไรค่ะ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ และในนี้ค่ะเราก็เอามาจากในในไลน์นะคะ เป็นรวบรวมว่ามีโรงแรมอะไรบ้างนะคะ ที่มาร่วมงานเพื่อนๆลองดูนะว่ามีโรงแรมที่เพื่อนๆสนใจหรือเปล่า ถ้าทันนะคะ วันนี้ถึงสามทุ่มนะคะ ลองออกไป ดูกัน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้ถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆ ก็จะเอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ๋อ